บางคนเขาอาจจะมี จะถามมาว่าถ้าทำไม่ได้กำไรแล้วทำทำไม ก็นาเป็นของเราเอง ใช่ไหมครับนาเป็นของเราเองถ้าเราไม่ทำใครจะทำ
ครับวันนี้นะครับผมบุญรักษ์พันงามนะครับ ทีมงานของ PSK 205 นะครับวันนี้เราได้มีโอกาส ย้อนกลับมานะครับเพื่อกลับมาดู นะครับแปลงนาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ PSK ของเรานะครับ My Power Set นะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าเดิมซึ่งใช้กันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ และเห็นว่า ไม่ใช้เคมีเลยนะครับหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราตามไปถาม ตัวท่านเองนะครับนั่นคือลุงเคืองด้านโน้นเลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณบุญ
นี่ครับป้าครับ
ครับผม
วันนี้มีโอกาสกลับมาตั้งแต่เราไม่ได้มาเจอกันนานแล้วนะ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะตอนนั้น มันมีโควิดนะครับเลยไม่ได้มาเยี่ยมลุงเคือง
ครับผม
นี่มันกี่เดือนแล้วครับลุงครับ
อันนี้ ตั้งแต่เดือน พฤษภามาเนาะพฤษภามาวันที่20พฤษภา
พฤษภา ที่เราเริ่มหว่าน
ที่เราเริ่มหว่านครับผม
ที่เริ่มหว่านพฤษภา ตอนนี้มันก็
วันนี้ตุลาแล้วข้าวตั้งท้องแล้ว
ตุลาแล้ว นะครับ ข้าวตั้งท้องแล้ว
ครับผม
ลุงเคือง นาแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่
นาเฉพาะแปลงนี้
ที่ทำปีนี้
32ไร่
32 ไร่นะครับ 32 ไร่นี่เห็นว่าลุงเคืองนี่ใช้
ครับ
นวัตกรรมพวกนาโนไคโตซานพวกนี้เนี่ย มา
ครับใช้ตลอด
หลายปีแล้ว
ครับผม
แล้ว ปัจจุบันนี้ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ไหมครับ
เคมีใช้เป็นบางที่ที่ข้าวมันยังไม่เป็นต้นไงที่มันเริ่มมันแคระ
อ๋อ แต่ว่าถือว่าใช้น้อยมาก
เราก็ ใช้น้อยมากครับ
ครับ ทั้งหมดอันนี้เนี่ยผมถามเพื่อให้เกิดความชัดเจนเนาะ ทั้งหมด32 ไร่เนี่ยนะครับลุงเคืองใช้เคมีกี่ลูก
แต่ก่อนใช่ไหมครับ
จากก่อนหน้านั้น
แต่ก่อนก็32ไร่นี้ก็ประมาณ40
40 ลูกนะครับ40 ลูกก็
ครับ 40 ถึง 50เนาะ
40-50 ลูกก็ประมาณ 3-4 หมื่นบาท
3,000 ถึง 40,000 บาทครับต่อปี
ต่อปีนะครับ หลังจากที่ได้มารู้จักกับ นวัตกรรมของเราเนี่ย เป็นไงบ้างมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงครับคือช่วงแรกเนี่ยเราก็ยังไม่เชื่อเนาะเพราะว่า
ครับ
ปกติแล้วเราก็ทำนามาก็ใส่ปุ๋ยเคมีมาตลอดตั้งแต่แรกๆมา แต่มาช่วงนี้ก็มีผู้มาแนะนำคือ คุณกบ
ครับ
นะครับท่านก็ได้นำ ตัวนี้มาให้ใช้
ครับ
นะครับก็เลยทดลองปีแรกเนี่ยเราลดเคมีมาเหลือครึ่งหนึ่ง
เหลือครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ก็ปรากฏว่า ได้ผลดี
ผลผลิตยังเหมือนเดิม
ผลยังเหมือนเดิมครับผม
ยังเหมือนเดิม นะครับ
แล้วก็ยังไม่ไอ
ตอนนี้เอานี่ก่อนตอนนี้เข้ามาปีที่ไหนละที่ใช้กลุ่มไคโตซานกลุ่มนั้น4 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ถือว่า แทบจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเนาะก็ว่าได้แต่ผลผลิตที่ได้เป็นไงฮะในความรู้สึกลุงเคือง
ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ
หมายว่ามันไม่ได้ลดลงเลย
ไม่ได้ลดลง
แต่สิ่งที่ลดลงชัดเจนก็คือ
เงินทุน
ต้นทุนของเราต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเรื่องยานะครับ
ครับผม
ปีแต่ละปีนี่ลุงเคืองหลายคนคงอยากทราบว่าเราฉีดเนี่ย มันฉีดกี่ครั้ง
โอ้
มันฉีดกี่ครั้งเนี่ย
3 ถึง 4 ครั้งครับ
3 ถึง 4 ครั้งนะครับ
ครับ
3 ถึง 4 นา32 ไร่นี่ลุงเคืองใช้ ชุดนี้นะครับชุดนี้
ชุด
32 ไร่ใช้2ใช้เท่าไหร่นะ
สองชุดนี้ไม่หมด
2 ชุด
ไม่หมดครับ
2 ชุด 7,000 บาทเลยนะ
7,000 บาทใช้ไม่หมด
32 ไร่นี่คือใช้ไม่หมดเลย
ไม่หมดครับต้อง
โอ้โห
ได้ใช้ปีหน้าอีก
ก็ถือว่าประหยัดมากแต่สิ่งที่
ประหยัด
ประหยัดอย่างเดียวคงไม่ใช่คำตอบแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือผลลัพธ์ที่ได้เดี๋ยวเรามองดูด้านเนี้ยมันเป็นไงบ้างครับในสายตาในฐานะชาวนานะ ดีกว่าปีที่แล้วไหม
ดีกว่าครับดี
ปีนี้คือภาพรวมดีปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
เพราะเราใช้ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว
มาดูลุงคำชี้ดูที่ว่ามันดียังไงหลายคนในฐานะที่บางคนอาจจะยังไม่ใช่เกษตรกรนะ
รอ ครับผม
มันเด่นมันดีตรงไหนอะลุงเคืองลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ คือปกติแล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีนี้ ข้าวใบมันจะย้อยใช่ไหมครับ แต่ของเรานี่ใบตั้งเนี่ยใบมันตั้ง ครับใบมันตั้งเสร็จแล้ว พอเราแสงแดดมาแสงแดดมันก็ส่องไปถึงพื้น
ครับ
มันเป็นการ ป้องกันในโรคอะไรโรคเชื้อราใช่ไหมครับเพราะว่าโรคเชื้อราจะไม่เกิดเลย
ครับแล้วดูความสมบูรณ์ของมัน
สำหรับหน้าผม
มันเป็นไงบ้างครับลุงเกิน
ก็ดูตามสายตาแล้วมันดีเพราะว่า
ดีมากนะดูรวงแล้วรวงนี่ก็ใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับผม
รวงใหญ่ด้วยแล้วเอานี่ดีกว่าวันนี้อาจจะมองมาแล้วเปรียบเทียบแถวๆนี้มีใครที่ไม่ได้ใช้ไหมใกล้ๆลุงเคืองเนี่ย
ก็ ตรง
เห็นอันนี้แปลงนี้คือปลูกพร้อมกันนะครับแต่ไม่ได้ใช้ นะครับไม่ได้ใช้นะฮะ อันนี้เราจะได้มีภาพการเปรียบเทียบที่ชัดเจนนะครับว่า อันนี้คือไม่ได้ใช้แต่รอบนี้ที่มองไปด้านนี้คือใช้ของเรา
ครับ
ทั้งหมดนะครับ ใช้ตัวไหนบ้างนี่ดีกว่านะครับใช้ในตัวมันมีตัวไหนบ้างครับ
มีตัว
พอหลายคนอยากรู้ว่าลุงเคืองใช้ยังไงใช้ตัวไหนตัวนี้คืออะไรครับลุงเคืองเนี่ย
อันนี้ไม้พระ อะไรชุด
My Power Nano
ไม้พาเวอร์นั้น
ตัวนี้เป็นนาโนเนาะเป็นแคปซูลนะครับ
ครับ ครับอันนี้ไคโตซาน
ไคโตซานMy Power ไคโตซาน
สังเกตที่ฝา
ครับแล้วก็ตัวนี้คือ My Power Speed
สปีดครับ
ใช้แค่3ตัวนี้
ครับผม
ผสมยังไงตอนฉีด
ผสมยังไงก็คือใช้ตัวนี้10 ซีซี
10 ซีซี
20 ซีซี
20 ซีซี
ครับผม
อันนี้นะ
อันนี้ก็20 ถึง 30 เหมือน
20 ซีซีถึง30ซีซีแล้วตัวนี้ครับเท่าไหร่
1แคปซูล
1แคปซูลต่อน้ำ
ต่อน้ำ30
30 ลิตรนะครับใหม่ฉีด
ครับ
นี่ฉีดไปกี่ครั้ง
นี่ขีดไป2 ครั้งแล้ว
ฉีดไป2ครั้ง
ครับ2 ครั้ง
3 ครั้งเมื่อวานเพิ่งฉีดไปครั้งหนึ่ง
ครับเมื่อวานเพิ่งฉีด
ฉีดไปแล้ว 3ครั้งเราจะฉีดในฤดูกาลหนึ่งลุงเคืองฉีดกี่ครั้งครับ
ในฤดูกาลนี้เราฉีด3 ครั้ง
3 ครั้งเอง
ครับ
นะครับ
และหลังจากที่ข้าวออกรวงมัน ก้มตอนมันก้ม
อ๋อพอข้าวเริ่มก้มเริ่มโน้มตัว
ครับนั่นก็ฉีดครับอันนั้นก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง
รวมแล้วทั้งหมดก็คือฉีดเป็น4 ครั้ง
4 ครั้งครับ
นา32ไร่นี่ฉีด4ครั้งเนี่ย2ชุด ไม่หมด
ไม่หมด
โอ้โหประหยัดมากนะตก ประหยัดตอนนี้เหลือค่าใช้จ่ายเหลือเนี่ย ปีเท่าไหร่
โอ้ไอ้อันนี้7,000กับ 3-4 หมื่นเนี่ยมันก็ลองคิดดู
จากปีหนึ่ง
คง
3-4 หมื่นตอนนี้ใช้เงินแค่ไม่ถึง 7,000 บาทต่อปีในเรื่องของการ
ครับ ครับผมเพราะว่าชุด
ดูแล
2 ชุดเนี่ยเราใช้ไม่หมดใช่ไหมครับ
ครับใช้ไม่หมด
และไม่ใช่ว่าเราจะใช้ได้เฉพาะข้าวนะ
อ๋อ
ตามพืชตามไร่ตามสวนน่ะเราก็ใช้ได้พวกมะนาวพวกกล้วยพวกอะไรเนี่ยเวลานี่เราก็ใช้เหมือนกัน
ครับ ครับ นะครับลุงเคืองอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้
ก็ดูตัวอย่างของลุงเคืองก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมใช้ตัวนี้มาโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยจากตลาดเลยเนี่ยมันเป็นการประหยัดต้นทุน
ถือว่าประหยัดได้เยอะมากนะครับแล้ว
ประหยัดได้ ครับ และก็ที่ภูมิใจที่สุดก็คือ เราได้ข้าวดีข้าวเป็นข้าวอินทรีย์ด้วยซ้ำ
เป็นข้าวอินทรีย์ด้วยนะครับ
ครับผมเป็นข้าวอินทรีย์
สังเกตรวงนี่ก็ถือว่ารวงใหญ่มากนะครับลุงเคืองเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้เราได้วัดรวงไปแล้วนะครับยาวกว่าขวดนะครับรวงที่ยาวกว่าขวดนี่
ยาวกว่าขวดนี้
นะครับ
ครับผม
แล้วถ้ามีคนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ก็มาหาลูก
สามารถมาสอบถามลุงเคืองได้นะครับสามารถสอบถามลุงเคืองเบอร์ไหนครับให้เบอร์ไว้นิดนึง
ครับผมถ้าอยากจะติดต่อลุงเคืองก็061นะครับ0317815นะครับอันนี้ก็รับรองนะครับ
สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้เรื่องการทำนาเพราะลุงเคืองทำนามาแล้วกี่ปี
โอ้50-60 ปีแล้ว
50-60 ปีที่ทำนามาตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กๆมาเลยนะครับต้องขอบคุณลุงเคืองมากครับสำหรับวันนี้ที่มีโอกาสกลับมาเยี่ยมกันนะครับขอบคุณมากครับลุงเคืองครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ